บลิววรพลอ้อนจุ๊บแก้มการ์ตูนณัฐฌาเขินหน้าแดงสร้อยนาคี EP 0.12 พาชมซีนหวานหวานของภุชงค์รับบทโดยบลิววรพลจินตโกศลและบุณิการับบทโดยการ์ตูน ณัฐฌาบุญปองเมื่อรู้จากปากวงเดือนว่าภุชงค์ฟุบหลับอยู่ที่โต๊ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ด้วยความรักและเป็นห่วงบุณิการีบเข้าไปหาภุชงค์ที่ห้องทำงานทันทีเธอมาพยายามเขย่าตัวภุชงค์ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นรู้สึกมึนหัวมองบุณิกาด้วยสายตาพร่ามัว พอเริ่มเห็นหน้าบุณิกาชัดก็ดีใจรวบตัวเธอเข้ามากอดบุณิกาเสียหลักนั่งลงบนตักภุชงค์ ภุชงค์ดีใจที่คนรักของเขาเป็นห่วงเลยหอมแก้มบุณิกาบุณิกาสงสัยว่าภุชงค์เป็นอะไรปกติไม่เคยนอนกลางวัน แต่ภุชงค์ตอบว่าเร่งทำงานให้ทาวดีเธอเลยมีปฏิกิริยางอนทันทีภุชงค์หัวเราะแซวเธอว่าเวลางอนก็สวยเวลาหึงยิ่งสวยใหญ่ บุณิกาจะลุกแต่ภุชงค์กอดไว้ทันใดนั้นเทียนส่องดี้ปัทมาเข้ามาในห้องพอดีทั้งคู่ตกใจ เทียนส่องโมโหดึงบุณิกาออกจากภุชงค์แล้วตบหน้าภุชงค์ บุณิกาเสียใจที่คุณย่าต้องทำไม่ดีกับภุชงค์แถมยังคอยแนะนำผู้ชายคนอื่นให้ทั้งที่บุณิการักภุชงค์ ทุกครั้งที่มีฉากหวานๆของคู่บลิวกับการ์ตูนทีไรจำต้องมีพี่ดี้คอยมาขัดขวางทุกที เบื้องหลังฉากนี้ผู้กำกับอยากให้หนุ่มบลิวโชว์ลูกอ้อนออกมาให้น่ารักเหมือนแมว ซึ่งงานนี้หนุ่มบลิวจัดเต็มทำเอาสาวการ์ตูนเขินหน้าแดงจริงเพราะหนุ่มบลิวจัดหอมฟอดใหญ่เล่นจริงแบบสาวการ์ตูนไม่ทันตั้งตัวอย่าพลาดความน่ารักของบลิวกับการ์ตูนในฉากนี้ออกอากาศวันที่ 5 เมษายนนี้ และติดตามความสนุกของละครเรื่องสร้อยนาคีได้ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD